สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้ก็จะมาตามตัวเด็ดๆกับน้องภูมิไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เพราะว่าน้องภูมิก็เคยบอกถูกนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ตัวเลขไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชมคะ งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าน้องภูมิคนมีเซนส์ก็จดตัวเลขให้กับพี่ทัศน์แล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศการสร้างหลังคาให้กับปู่หลวงปู่นะคะ ท่านผู้ชม ก็บรรยากาศการก่อสร้างก็คืบหน้าไปเรื่อยๆนะคะ ถ้า FC ท่านใดอยากจะสมทบทุนสร้างหลังคาให้กับหลวงปู่ก็เชิญได้นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะสอบถามพี่ทัศน์ให้นะคะ แล้วก็ FC ที่ได้โอนเงินมาสร้างหลังคาให้กับหลวงปู่นะคะแอดก็ต้องขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ที่ได้ร่วมทำบุญสร้างหลังคาให้กับรูปเหมือนหลวงปู่นะคะ ก็ขอให้คุณพี่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ค่ะก่อนที่จะไปดูตัวเลขกับน้องภูมินะคะ ท่านผู้ชมคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวตามแอดไปดูคลิปของน้องภูมิพร้อมกันเลยนะคะ
เราต้องใช้แรงเยอะมากสำหรับคนที่มีเวลาว่างมากเป็นไปได้ สนุกเต้นแบบนี้ได้
เปิดฟังแอหรือมาได้ยี่นะ
เนี่ยมันต้องคิดเลขนะมัน มันอันนี้ไม่ได้
มันไม่เคยเปลี่ยน ไอ้โจจุดอันนั้นตัวแม่ล่ะ โอ้ยจุดนั้นให้แม่ล่ะ เดี๋ยวรถเสียงเหรอลูก
เย้
เดี๋ยวรถเจอแต่ใจ น้องลุงไทยรูปน้องภูมิได้
ไป
เมื่อดาวกิโลเซรอยมาบาไป169เลยแล้วเนาะ มัวเด้งถึง69 โอ้ ลงทุกวันน้องภูมิลุกได้แน่นอน ลุงบอกลุงซิเลขได้มาจากไหน
เขากิ้งโกงป่ะแม่ ไม่ต้องดูแล้ว แยกอยู่นี่ อันนั้นมันคืออันที่ผิด
นี่ เราฉีกทิ้งทำไม
เขาบอกว่าไม่ให้ของเก่า
โอ้เอาที่ว่าโอ้เอาโทรจาก
กระดาษ เอาไปโยนทิ้งเก็บไว้ทำไม บีบน้ำให้เปลือกมันยื่นก็จะนิ่ม จ้ะ เลขเพิ่งเขียนมาจากตู้แล้วก็สดๆ
ไหน
เดี๋ยวเติมข้างหลัง
เลขอะไร
ต้องเติมให้เต็ม ก็อย่างนี้จ้ะ สวยแล้ว
ไหนวางดีๆชื่อเลขอะไรครับ
ทุกคนเห็นไหม ถ้าทุกคนเห็นแล้วทุกคนก็สามารถพูดมาได้เลย คือทุกคนเห็นเลขว่ามีเลขอะไรบ้างเอ่ย อันนี้คือเลขอะไรทุกคนทายถูกไหม จะให้อีกเวลาอีก20 วิเอา10 วิ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0เคเฉลยแล้วหมดเวลาแล้วนะ อันนี้ก็คือเลขหนึ่งทุกคน
อย่าใส่ใกล้มองไม่ชัด
ทุกคนอ่ะ อันนี้ ถ้าทุกคนรู้จัก อันนี้ไม่ใช่วอลเวนะทุกคน เพราะว่าหัวก็ หันกลับด้วยทุกคน ใครรู้จักเอ่ยให้เวลาอีกแค่10 วิเหมือนกันมา
แล้วน้องภูมิว่าเลขอะไรลุงไม่รู้จักว่าเลขอะไร
เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวผมไปถาม และนี่คือเลข9ทุกคน อันนี้พี่เฉลยทั้งหมดแล้วนะ ถ้ายังไม่เฉลยทั้งหมด ถ้าใครถ่ายถูกก็คอมเมนต์มาด้านล่างตรงนี้
ครับ
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งกิ้งกุ้งกักกิ๊กกิ๊กมาให้ด้วยนะ เอาสามถ่ายจะอยู่แล้ว
เลขอะไรนะ
เลข169ทุกคนพี่ก็จะอาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนะเท่าไหร่นะคุณ แต่ก็เขียนสวยพอสมควรถ้าใครว่าสวยก็คอมเมนต์มาด้านล่างตรงนี้นะ
ครับผม
ข้างล่างเลย ไปละบ๊ายบาย
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมคะ
อีคนเจียง
เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะจากน้องภูมิคนมีเซนส์นะคะก็จดให้
ในเป็นเจียเต ในครับจู แต่ เคยกี่คุยน้องพุ่ม ว่าไง โอ้ยอะไรก็เอาไปเลขอะไรก็เอาไปเลข
169 นะคะ
ตอนนี้ก็โอ้ยตาเกียเอาน้องพุ่ม
ตัดเล่นได้มี 1661 6996 แล้วก็ 1991 นะคะ
จ้างให้พูด แต่ดินโอ้ยโอ้ยยูแม่จะโยนอมกินออกกินเปื่อนเจีย
ให้ท่านผู้ชม
ตอนนี้ก็กีตาโอ้คนจะบอกเล่รำก่อนกีตาเจ
ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขจากน้องภูมินะคะ
กีตาขอรำก่อนนะ
งวดก่อนไม่เข้างวดนี้อาจจะเข้าก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่า
นี่ก็มาชงอ้อย ชงก็ แต่ที่เริ่มปุ๊บอยู่เต้า
น้องภูมิก็เคยบอกถูกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ
อยู่เพลงกี่เพลงที่ยกขนาดหมอเตียน
อาจจะเข้าบ้างผิดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะท่านผู้ชมคะ
เซรู เซรูก็ติงกับกราว อยู่ข้างไกลกัด นกกัดเกาะปะเนาะ
ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูนะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
แต่ความโยตต่อ ก็ถ่ายคลิป เพิ่งจะเบิกกี่พรมตรงเนี้ยแต่นอเตียนี่
ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel
ว่าในตต่อปุ๊บก็รู้เตากี่
ถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันนะคะสาธุค่ะ
กีตาบะตายได้มั้ยเยอะมั้ยกี่ที่ยอนี่ปุ๊บ
โชคดีค่ะ
เรียงก่อนปุ๊บ
สวัสดีค่ะ
เซรูกี่โยต ชีตึกดะ